ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
อย่านะคะอย่านะคะ
สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้า พี จี เอ่อมีหลายเกมทีเดียวเชียวที่ลูกขอกันเข้ามานะคะ หนึ่งในนั้นคืออีทัมเพื่อ อยู่กับ Truesure of Aztec ขุมทรัพย์แห่งออสแซก มีคะแนนเข้ามา ห้าพัน นะฮะเราจะปั่นที่ สิบไล่ไป ได้แล้วต้องเอานะลูกเล่นมีได้มีเสียนะคะใครเล่นไม่เป็นรับชมเพื่อความบันเทิงนะแม่เตือนทุกคลิปนะคะ ถือว่ากูเตือนแล้วนะ เอฟเฟกต์คูณสี่ เอฟเฟกต์คูณห้า ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเสียงนะอาจจะแบบภาคไม่มันหรืออย่างไรแล้วแต่มึงเลยค่ะ <laughs> อีสัตว์ เฮ้ยลง ตกใจแหม เอ็น บี ฟรีเกมลงง่าย แต่ไม่ค่อยแตกนะ รอรอบแตกมันไม่รู้รอบไหน แต่ถามมีรอบแตกไหมแตกก็สะพึมพึมเหมือนกับที่อื่นนั่นแหละแต่มันลงง่ายกว่าที่อื่น ฟรีเกมลงง่ายมาก เล่นที่ไหนก็รู้จักนิสัยมันด้วยนะลูกโอ้ยม่วง หาเมืองเอฟเฟกต์คูณสิบทำงานโอ้ยเปลี่ยนไปอีเหลืองเอาเหลืองมาแต่ไหนก่อน ค่าลูกอีหนอแตด มา โอ้ย มา <coughs> เปลี่ยนแป้น
คิงครับ โอ้ยเอ็ดไม่มาช่วยกันเลย เปลี่ยนแม่นๆสามัคคีจะไม่มีเหรอคะ ขยับขึ้นค่ะ <coughs> ยังไงก่อน โอระ เปลี่ยนแป้น ยังไงเอ่ย <coughs> หัวเริ่มร้อน หัวเริ่มร้อน เปลี่ยนแป้น <coughs> เขียว แฮ ยังไงก่อนคะเหยง ขาดทุนอยู่นะฮะ โอ้ย โอ้แจ็ค เฮ้ย ลงมาก่อนไม่ได้เหรอคะเหรอคะ โอ้โหฮะ โอ้ย <coughs> เปลี่ยนดีๆ เอแถวหนึ่ง เอแถวหนึ่ง เออ สมาคมลูกกอกลูกเกลืออะไรเอาหมดชั่วโมงนี้ สิบครับ โอรา <coughs> ไปกันต่อนะคะ ยังอยู่ครับ วายมันลงอย่างนี้ไม่น่าลงหรอกสแคทน่ะ เมื่อกี้มันมีวายมาตัวหนึ่งเห็นบอก เล่นจนจะจำภาพได้อยู่แล้ว โอ้ยเสียง <coughs> เสียงบะมี ยังไงคะยังไงคะ โอ้ยชมพูเอ้ยยังอยู่ ห้าพันเหลือสามพันครับ โอ้ยทำเอ้ย เป็นเกมที่ลูกขอกันเข้ามานะฮะสาวถ้ำ แจ็คครับ หลังแจ็คออก อะไรมายังอยู่ครับไปต่อไหม ลง ลงที่สามสิบครับ มา ให้มันได้เรื่องได้ราวเป็นข่าวใหญ่โตหน่อยนะคะอยู่กับ เอ็น บี เจ็ดแปดเก้า ค่ะ กับเกมที่ลูกขอเข้ามา Truesure of Aztec ขุมทรัพย์แห่ง อาร์ แท็ก <coughs> เสียงกูไปทุดงชมพูทวีปแล้ว ในระหว่าง free game นะฮะตัวคูณขยับขึ้นทีละสองนะฮะนอก free game ตัวคูณขยับขึ้นทีละหนึ่งเมื่อไหร่เป็น combo ค่ะ ใน free game นี่ขยับตัวคูณขึ้นแล้วมันยังล็อกไว้จนกว่า free game จะจบนะคะ ยังไงวะ โอ้ระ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  สูโรโรโรเขียวน้ำเงิน เอาได้เขียวเว้ย เขียวครับ สูโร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  ขณะนี้มีกำไรแล้ว มา กูไม่ยอมโดนแดกนะคะ ได้แล้วต้องเอานะลูกเอาทุกกรณี อย่ามาเอิดว่าได้มากได้น้อยลูกเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกูนี่เดี๋ยวเป็นเหมือนแม่มึงนี่ บางทีแบบมันให้แล้วน้อยจัง บ่เอานั่น คือแดกซ้ำบักฮา เปลี่ยนแป้น เปลี่ยนเป็นเขียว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 ว่า แหม่มไปลงแถวหนึ่งวะแหม่มแหม่ม ไปกันต่อนะคะ ถ้าไปแตะห้าพันคือเลิกเท่าทุนเท่ากับว่าได้แล้วไม่เอาเอง กำไรไปแตะ สองพัน ก็เลิก ถือว่า อยู่ในเป้าหมายขั้นต่ำของแม่ ลงมาอีกสักทีแตกเหมือนเมื่อกี้อีกสักรอบเลิกเลยจริงๆสัญญาลง ทัดทัด ทัดทาระทัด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  ชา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 ดา โอ้โห คิงเลื่อนมาครับเอฟเฟกต์คูณสิบทำงาน แน่นอน เอฟเฟกต์คูณสิบสองทำงานแน่นอน เขียวแถวหนึ่งเท่านั้นที่ knock everything โอ้ มาถูกหน่อยเว้ย แดง มีตัวคูณค่ะแดงแค่นี้ก็เลิศแล้วเพราะมีตัวคูณ ครั้งสุดท้าย โอ้ยเขียวไม่โดยสารมาเสือกมีอีสแคทมาอุด ตามเป้าที่เราตั้งใจไว้นะคะ เลิก มีสัจจะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ บี เจ็ดแปดเก้า ได้แล้วเอานะลูก เพราะว่าเขาชัวร์ไงยังไงถอนก็ถอนได้อยู่แล้วนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ